ดูมันแกะอยู่คนเดียว แกะแล้วมันก็ไว้บงแก้มมัน เห็นไหมนะ เต็มแก้มมันแล้วนะ โอ้ เอาโยนไปลูก โยนไปให้มัน
จ่อย
มันวิ่งเปรี้ยว
ลิงจ่อย
เข้าใกล้มันได้
ได้
โยนแล้วก็ถอยหลัง
โยนแล้วก็ถอยหลัง มันชอบกินถั่วลูก
น้อยด้วยธรรมะ Thailand อยู่ที่วัดถ้ำผาบักฮอที่อำเภอวังสะพุงจังหวัดเลยครับ
นู่นโยนไปให้มันนู่น ไอ้ตัวนั่นน่ะ โอ้ย จะมาโยนจังไหนเนาะ อีพ่อข่อย
อย่าตีกัน อย่าตีกัน
แม่อย่าไล่น้อง ตาโยนไปไกลๆ โยนกล้วยไปให้มันไกลๆ
บักขาบะ
เออ ไหนมันจะมาเอาไหม นี่มันมาเอาแล้วเห็นไหมนะ
นี่
มาเร็วๆ มาเร็วๆ
พ่อถ่วงเวลาไอ้ตัวนั้นไว้
บักโรเบิร์ตนะ
บักโรเบิร์ต บักขาบ้าน บักโรเบิร์ต โรเบิร์ต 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 จอห์นสัน
มันกิน
มาหาเพื่อนเร็ว มาหาให้เพื่อนตัวสีขาวๆ เร็ว
คุณ
<laughs>
วีก้า
มาเร็ว มาเร็ว
เห็นไหม เห็นไหม มันแกะกิน
มาฟังครับ Thank you, thank you very much.
เออ
ได้กินยัง
ทุกครั้งที่จะมันวิ่งลงมาสนั่นเนาะ ตาอย่าไปใกล้ขนาดนั้นลูก
เพราะมันร้อนวะ
พากันนอนตื่นสวยบ่ลิงนี่หือ ตา หามัดกันเซย เซยปันลิงตดเถอะเนาะพี่น้อง โอ้ ได้จักโตเนาะมัดเนาะ <laughs> มา มา มาเร็วเร็วเร็ว มาแล้ว ต้ามันมาแล้ว ต้ามันมาแล้ว มาเอาอาหารให้มันหน่อย มันลงมาแล้ว คุณ มันจะเดินตามต้าไปแล้ว
โยนทีละหน่วย
ทีละลูก ลูกมันหาไม่เจอ
รับบ่ทัน มันหาบ่หลาย เปลือกหลาย
เอ้ย กินหรือยัง
นี่ นี่
ไหนอะ
มันแนมหน้าเธอนะ
ตัวไหนพ่อ ตัวไหนยังไม่ได้กิน
แนมหน้า
ตัวไหน เนี่ย
เออ นั่นแหละ นั่นแหละ ตัวนั้นบินแล้วน่ะ กินแก้ม
เนี่ยมันพากันนั่งนะ มันพากันลงมาเลย
มันกลัวหมา
หมดตัวนั้นมันนั่งกินกล้วยมาหมับอยู่
ไอ้ตัวนั้น
มันพากันเก็บไว้บ้งแก้มเนาะ แล้วมันพากันกิน
มาด้วยแล้ว
เครื่องร้อน
ระงับแล้ว
มาเร็ว มาเร็ว เอามายายตัดนี่ก่อน
เอาอย่าโยนไว้นี่ โยนไปข้างบนนู้น
มาเร็ว มาเร็ว มาเร็ว
พูดพูด
มา มาพูด ลังลงมาแล้ว พูดกำลังลังลงมา ลังลงมา
มาเร็ว มาเร็ว ลงมา
มันตก